ขอความสุข ความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เราได้ฟังการสาธยายพระไตรปิฎก ถือว่าเป็นการได้รับฟัง สิ่งที่ล้ำเลิศ เนื้อหาที่คัดมา ก็เป็นเนื้อหาที่ เราทุกคนสามารถหยิบไปใช้ไปปฏิบัติได้ แต่ยังมีบางแง่บางมุม ที่เราอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นกับภาษา เราอาจจะไม่ เข้าใจในสำนวนภาษานั้น ก็มีอยู่หลายเรื่อง บางเรื่องเราเข้าใจดี แต่บางเรื่องเนี่ยรู้สึกไม่ค่อย จะตรงตามที่เราคิดเท่าไหร่ ไม่ได้เรื่องแปลก ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ ที่เป็นธรรมดาและธรรมชาติอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่า เรายังขาดความเป็นอุบาสกอุบาสิกา ที่เราเรียกว่าธรรมะสำหรับอุบาสกอุบาสิกา อาตมาได้ไป ศึกษาค้นดูก็พบว่า สิ่งที่เป็นจุดบอดของพวกเราชาวพุทธเนี่ย มันมีอยู่จุดบอดอยู่7เรื่อง ใน7เรื่องเนี่ยก็คือ1ขาด การเยี่ยมเยียน พบปะพระภิกษุ ลองนึกดูว่าในชีวิตเรา ได้พบปะพระภิกษุ ที่ผู้ให้ธรรมะให้ข้อคิดกันจริงๆเนี่ย เราได้พบกันกี่ครั้งต่อ1ปี เราได้มีโอกาส ทำหน้าที่ในการฟังธรรมหรือเปล่า ดังนั้นประการที่สองคือละเลยในการฟังธรรม ไปวัดนี่ เรื่องให้ทานนี่ขยันนะ บอกเถอะ ขอให้ใส่บาตรที่ไหนไปไม่เคยหวาดเคยหวั่น ทิ้งบ้านทิ้งช่องไปคอยใส่บาตร พระที่เคยบิณฑบาตอยู่ปกติกูไม่ใส่แล้วเพราะไม่อยู่ในกระแสโฆษณา พระไปเที่ยวเดินปิดโอ้ทุกวันเขาใส่วันนี้หายไปไหน เรื่องขยันให้ทานนี่ไม่มีใครเกินชาวพุทธหรอก แล้วชาวพุทธไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับชาวพุทธประเทศไทย ขยันจริงๆให้ทั่วๆไปก็ให้ บางทีแม้แต่ตู้วางไว้เฉยๆกูยังใส่ ฉะนั้นน้ำใจในการให้ทานเนี่ยไม่มีใครเกิน พอเรื่องรักษาศีลก็กระท่อนกระแท่นละ รับไปแบบธรรมเนียมเสียโดยมาก แล้วเลือกข้อด้วยนะข้อไหน กูปิดปากไว้เดี๋ยวกูบาป ไม่รับกูผิดไม่เป็นไร แต่นั้นพอปานาก็รู้สึกว่าพอคล่องหน่อย ใครที่มักจะผิดข้อไหนมากข้อนั้นเงียบไว้ เดี๋ยวกูจะดีขึ้น พอเรื่องของการฟังธรรม จะเริ่มแล้ว มันคันตรงนั้นมันปวดตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าภาระเข้ามาเป็นกระบวนเลยนะ นี่ขนาดมาวันอาทิตย์ฉันเจอ 3-4 คนเมื่อตอนเช้า ท่านอาจารย์โอ้ได้เจอหลวงพ่อ ดีใจ แต่พอดีมีธุระขอลาก่อน ฉันบอกเธอพูดได้จริงนะ ตอนนี้ไปเธอกลับไปบ้านนี่ต้องอยู่กับเรื่องธุระตลอดเลย อย่าอยู่กับเรื่องไร้สาระ และฉันก็แถมว่าฉันไม่เชื่อหรอก เพียงแค่เดินออกไปตรงนี้เธอก็ไปคิดเรื่องอื่นแล้ว เอาคำนี้ไว้เพื่อหลอกพระเป็นความชอบธรรม นั้นพอคิดฟังธรรมแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไปแล้ว จิตใจที่รู้สึกว่าการฟังธรรมนี่เป็นสิ่งจำเป็นนี่ไม่ค่อยแล้ว แล้วถ้าลองไปทบทวนดูตัวเอง ว่าในรอบปีเนี่ย สามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่า ตัวเองนี่ ฟังธรรม กี่ครั้ง นี่แม้แต่ ลูกศิษย์บอกว่าให้อัดเทปไปด้วยฉันลืมแล้วเนี่ย ที่พยายามดึงผ้าขึ้นว่าฉันลืมอัดนะโดยมากจะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า โอ้หลวงพ่อ ให้อัดเทปเปิดแล้วไม่มีเสียงมีอะไรฉันไม่ได้อัด เรียบร้อยทำเรียบร้อยทุกอย่างแล้วไม่ได้อัดอีกอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยชิน นั้นเรื่องการฟังธรรมนี่เราน้อยมาก ไม่ค่อยจะได้เป็นนิสัย จึงไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของศาสนาเรื่องของธรรมะที่ฟังเมื่อกี้เรื่องดีมีสาระ ที่ลึกซึ้งที่สุด แต่บางคนนั่งฟังไปฟังมาโอ้ยนานจังเลย วันนี้ ปาเอาไปตั้ง42 นาทีวันนี้ นั้นเป็นการที่บอกว่าฉันบอกว่านานไม่เป็นไรเรื่องดีนะเนี่ย มีสาระแล้วคนอ่านยอดมากวันนี้ โอ้โหชัดถ้อยชัดคำสมกับที่นำสาระหลักๆมาเป็นความหมายของคำว่าให้ธรรมะ แต่พวกเราเนี่ยนั่งรู้สึกแค่จาก เมื่อไหร่ ที่จะบอกว่าสรุปแล้ว ไม่ได้คิดความธรรมมาคิดแต่ว่าเมื่อไรหยุดเมื่อไรหยุดเมื่อไรหยุด ดังนั้นถ้าเราคิดฟังธรรมเสียให้ถูก ก็จะเกิดประโยชน์ แต่ถ้าไม่คิดฟังธรรมให้ถูกต้องประโยชน์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ประการ ที่สำคัญเรื่องการไม่ฟังธรรมเนี่ย เพราะเรามักจะมองว่า สิ่งที่เรียกว่าธรรมะนี่อาจจะมาขัดขวางความสนุกสนานความเพลิดเพลิน อะไรต่ออะไรไม่รู้ความคิดสารพัดที่คิดไป แต่ถ้าเอามาศึกษาธรรมะมาฟังธรรมะแล้วเป็นเรื่องที่ล้ำเลิศที่สุด เอาเพียงแค่เรื่องความงามเนี่ยนะ ไหนใครพอจะสรุปตัวเองได้แล้วว่า คำว่างามมันคืออะไร เราโดยคนอื่นเขาหลอกเรื่องความสวยจนกระทั่งเราซวยกันอ่ะ เขาหลอกขายเรื่องนั้นแต่งแล้วสวยแต่งแล้วจะงามเนี่ย พอมาเจอฟังธรรมะเพียงประเด็นเดียวเท่านี้ธรรมที่ทำให้งามสองอย่าง ถ้าตัวสองอย่างเท่านี้นะ ใครมีธรรมะสองอย่างนี้คนนั้น งาม คือขันติและโสรจะ คนไหนมีความอดทนมีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวเรียบร้อยดีงามคนนั้นแหละคนงาม งามอย่างนี้ไม่ต้องไปซื้อเครื่องสำอางที่ไหน แต่ถ้างามหรือสวยตามที่เขาโฆษณากันซื้อกันจนหมดเงินก็หาความสวยไม่ค่อยเจอ เพราะเราคือผู้ที่ยังกระหายว่ากูน่าจะสวยกว่านี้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  จนกระทั่งวัดไม่ใช่น้อยเลยนะที่ ได้ประโยชน์จากคนที่คิดอยากจะสวย หาความสวยจากเครื่องสำอางไม่ได้กูมาหากับพระพุทธเจ้า กูจะปิดทอง แต่ชาติหน้าขอให้กูผิวพรรณหน้าตางามกว่านี้ แต่ชาติหน้าถ้ามีผิวพรรณขึ้นมาเป็น เท่า กับทองที่ติดนะฉันว่า แหม่เข้าไปนิดหนึ่งแต่ชาติหน้าก็เป็นปานปังกัน คิดดูว่านี่คือการไม่ฟังธรรมสูญเสียอะไรมากมายกายกอง นั้นเราต้องใส่ใจในการฟังธรรม ประการที่สาม ต้องเป็นผู้มั่นคงอยู่ในศีลในธรรม คือเรื่องอื่นมันเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเถอะแต่สิ่งไม่ควรให้เปลี่ยนแปลงคือศีลธรรม จิตใจที่มั่นคงอยู่กับศีลกับธรรม นำชีวิตตัวเองให้ไปสู่ความปลื้มใจให้ได้ เราอาจจะไม่เป็นคนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีที่1 2 3ของโลก แต่เรามีศีลธรรมที่ประจำอยู่ในจิตใจ คนทั้งโลกเคารพพระพุทธเจ้าบูชาพระพุทธเจ้าเพราะท่านมีศีลมีธรรม ตกลงว่าเราอาจจะไม่ใช่เป็นคนเศรษฐีมั่งมีสีถูกสุขอะไรทั้งสิ้นหรอก แต่เรามีสิ่งที่พระพุทธเจ้ามี เป็นความสุขใจขนาดไหนล่ะท่าน หาสิ่งนี้ไว้กับตัวไม่ดีหรือ แล้วเราก็ไม่ต้องไปประชาสัมพันธ์กับใครที่ไหนหรอกแต่เราสุขใจอิ่มใจ หลับก็สบาย ตื่นก็อิ่มใจไปไหนก็รู้สึกมีแต่มิตรไม่มีศัตรู งั้นเราหาศีลธรรมไว้ในจิตใจสิแต่คนโดยมากไม่ค่อยหาศีลธรรม นี่เชื่อไหมว่าวัน 3-4 วันที่เขา เทศกาลปิดเนี่ยก็ปิดตามปกติอยู่แล้วแต่ว่าไปปิดเพิ่มก็วันหนึ่งคือวันมาฆะ คนไปวัดทั้งหมดไปหาศีลหาธรรมหรือไปหาเหรียญหลวงพ่อหลวงลุง หรือไปหาบอกแซมซี หรือไปหาน้ำมนต์ ถามว่าไปหาธรรมะหาศีลหาธรรมกับไปหาเหรียญหากระบอกแซมซีหาการยก บางทีมีม้าไว้ตัวก็บอกยกได้แล้วคนนี้จะ ก้าวหน้าแต่ยกไม่ขึ้นจะลำบาก ยกขึ้นทุกคนนะเพราะมันรู้แล้วกูจะยกไม่ขึ้นอันตราย ไปปล้ำอยู่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่เรื่องที่ควรจะได้ มาประคับประคองชีวิตก้าวหน้าไม่เอา มีกี่คนที่ไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ครับขอธรรมะหนึ่งข้อ อาจารย์บวชมานานแล้วสรุปธรรมะให้ผมสักหนึ่งข้อได้ไหมครับ เอาข้อเดียว หรือขอศีลสักข้อหนึ่ง หลวงพ่อโพธิธาตุมีโยมขอต้องลองมัน ขอศีลข้อเดียวท่านอาจารย์ โอ้โห คนนี้ไม่ธรรมดาเว้ย เขาขอโดยมากเท่าไหร่5 ข้อ แต่ไม่เหลือสักข้อออกเนี่ย ขอข้อเดียว หลวงพ่อโพธิธาตุก็ย่อทน เธอรักษาศีลข้อเดียวนี้ได้เธอจะเป็นคน ล้ำเลิศในชีวิตนี้ คือศีลรักผู้อื่น ข้อเดียวนั้น ตกลงถ้ามีศีลรักผู้อื่นข้อเดียวฆ่าเขาได้ไหม ลักของเขาได้ไหม ประพฤติผิดในเรื่องเพศได้ไหม พูดโกหกเขาได้ไหม ไปดื่มกินของมึนเมาแล้วมาเที่ยวเตะเขาได้ไหม ก็ตกลงว่าถือศีลเพียงข้อ นี่ไปเจอหลวงพ่อโพธิธาตุได้เท่านี้มาใช้ตลอดชีวิตเลย นี่พวกเรามาวัดหลายวันแล้วนี่ แล้วก็รับศีลกันว่าหลายข้อนะเนี่ย แต่น่าสงสัยว่าหมดตั้งแต่ก่อนออกจากวัดแล้ว แล้วเขาไปได้ข้อเดียวก็ใช้ตลอดชีวิตเลย หรือเอาของหลวงพ่อปัญญาก็ได้ ศีลข้อเดียวของหลวงพ่อปัญญาคือ ยิ่งให้ยิ่งได้ นอกนิสัยเนี่ยมาใช้คนคนนั้นก็กลายเป็นคนที่ประเสริฐล้ำเลิศ ถ้าเราเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ล้ำเลิศได้ก็ต้องอาศัยเป็นคนมีศีลมีธรรม ประการต่อไปนี่คือต้องมากด้วยความเลื่อมใสในพระภิกษุทั้งหลาย ถามว่าจิตใจของเราขณะนี้ มีพระอาจารย์ที่เราถือว่าใช่นี่คือพระอาจารย์ที่อยู่ในหัวใจเราจริงๆมีกี่รูป แต่ฉันเชื่อว่าขณะนี้นี่ไปตามกระแสเขาไม่น้อยเลยนะ โอ้โห พระเดี๋ยวนี้ก็แย่ ดูที่ตั้งฐานาก็บวช3 วันตั้งแล้ว โอ้โหไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์ที่จริงน่าเชื่อใจ ต่อไปตัวบวชบ้างสิจะได้ มีอะไรดีๆขึ้นไปมาก สารพัดรู้เรื่องพระภิกษุชั่วนี่รู้หมดเลย แต่ไม่รู้อย่างเดียวว่ากูชั่วอะไรบ้างนะ หรือว่ายกเว้นให้อภัยกูชั่วไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเราเนี่ยเข้าใจเรื่องของการว่าเลื่อมใสใน พระภิกษุ มีความมั่นใจว่าท่านแหละคือผู้ให้ประทีปธรรมในชีวิตเราได้ เป็นหลักใจมีความอิ่มใจเมื่ออยู่ใกล้ท่าน ท่านก็จะเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนเรา ไม่เคยทำอะไรเรารู้สึกว่าเป็นภาระเพราะท่านในด้านวัตถุถ้าเป็นพระจริงๆแล้วก็คือมีเรื่อง อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคมีเท่านี้ ไม่มีหรอกว่าขอ ช่วย ซื้อ โน้ตบุ๊กสักเล่ม ไม่มี 3G ท่านโยม 3G อย่างเงี้ยไม่มีฮะ โยมที่เป็นโยมก็ต้องรู้ด้วยว่าพระภิกษุจะ